ขอต้อนรับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านติดตามชมผลงานใช้คอเกษตรกับนาปรัง7ไร่ได้8ตันกว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่กลางทุ่งนานะครับของ นาของพ่อเสานะครับอยู่ที่ป่าสักน้อยนะครับ ซึ่งได้กำหนดเกี่ยววันนี้ครับวันนี้วันที่10เดือนพฤศจิกายนนะครับ60 พ.ศ. 2564นะครับ สังเกตดูครับด้านซ้ายมือนะครับของท่านผู้ชมนะครับตรงนี้นะครับหน้าจอนะฮะ ก็คือเป็นพันธุ์พิษณุโลกนะครับเนี่ยฮะพร้อมที่จะเกี่ยวนี้ดูรถกำลังเกี่ยวเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพันธุ์แม่โจ้ครับ ซึ่งก็อีกไม่นานคงจะได้เกี่ยวตอนนี้ต้นใบยังเขียวอยู่เลยครับท่านผู้ชมครับ ต้องบอกท่านผู้ชมว่าเดิมที นะครับเดิมทีเนี่ยข้าวตรงนี้มันมีปัญหาเป็นโรคนะครับแล้วก็ตัดสินใจใช้คอเกษตรฉีดพ่นนะครับปรากฏว่า ข้าวออกมาครับต้นโอ้โหครับออกรวงแน่นเลยครับ นี่ฮะดูครับท่านผู้ชมครับนี่คือข้าวที่ ใช้คอเกษตรฉีดพ่นนะครับ
เกษตรกรครับคุณพ่อเสาที่อยู่บ้านป่าสักน้อย ได้ใช้คอเกษตรฉีดพ่นนะตอนนี้อุ้มที่3แล้วนะครับท่านผู้ชมในรถที่2แล้วนะฮะ อันนี้กับรถเกี่ยวข้าวนะครับ3อุ้ม3นี่นะฮะ นี่แบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้ข้าวเม็ดเต็มดีมากเลยครับท่านผู้ชมครับข้าวสวยงามมาก นะฮะ ดูครับ เนื้อที่ประมาณ7ไร่นิดๆนะครับนี่ยังเหลืออีกรอบหนึ่งนะครับนะฮะ อันนี้อุ้มที่3อุ้ม3ก็6ตันกว่าแล้วนะครับ แต่ข้าวสวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ หลังจากที่เกษตรกรได้ใช้คอเกษตรฉีดพ่นนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ไม่มีเม็ดลีบปลิวเลยครับท่านผู้ชมครับดูฮะ ถือว่า ได้ข้าวดีมากๆแล้วอันนี้ข้าวพิษณุโลก2นะครับ เดี๋ยวดูว่าอุ้มนี้ รอบนี้จะได้เต็มอุ้มไหมฮะคอยดูนะครับ ถ้าเต็มอุ้มนี้ก็น่าจะ ได้ถึง8ตันกว่านะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับที่เกี่ยวข้าว อุ้มสุดท้ายนะครับนะฮะ นา7ไร่นะครับ7ไร่นะครับ เป็นอันว่าหมดเรียบร้อยนะครับ นะฮะ นะครับนาทั้งหมด7ไร่นะครับ7ไร่ ได้4อุ้มนะครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้ทั้งหมด4อุ้มแล้วก็ประมาณ8ตันกว่าครับ กับนา7ไร่ที่ผลงานเกษตรกรได้ใช้ คอเกษตรฉีดพ่นนะครับท่านผู้ชมครับก็ขอแสดงความยินดีกับเกษตรกรนะครับที่ ใช้นะครับอันนี้เป็นนาปังนะครับไม่ใช่นาปีนะฮะ นานะครับ7ไร่นะครับ ขอแก้ข่าวนะครับอันนี้นา7ไร่ ได้ทั้งหมด8ตันกว่านะครับอันนี้ประมาณนี้นะฮะ นี่ครับเต็มนี้ก็ เต็มรถบรรทุกนี้ก็8ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับจากที่เกษตรกรได้ใช้คอเกษตรครับผม ครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปดีๆมาเกษตรกรทั่วประเทศไทยให้ดูนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับวันนี้ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับคอเกษตรเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับอย่าลืมติดตามผลงานคอเกษตรเพื่อพี่น้องเกษตรกร ทั่วประเทศไทยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากครับ